ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เข้ามากดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตำรวจเกษตรนะครับ วันนี้นะครับเช้าเช้า นะครับ ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับ ประมาณเก้าโมงนะครับ พามาดูนะครับ พี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งราคามันสำปะหลังก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีมากนะครับ พามาชมนะครับว่า ระยะห่างระหว่างร่องนะครับ ระยะห่างระหว่างร่องนะครับ ตรงนี้ ไปถึงตรงนั้นนะครับ ขณะที่ผมทำนะครับ กับพี่น้องเกษตรกรที่ที่ปลูกนะครับ ในแปลงอื่นนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับว่า ว่าระยะห่างนะครับ ระหว่างร่องที่ที่ผมทำนะครับ ประมาณเมตร ถึงเมตรสิบนะครับ ร้อยสิบเซนนะครับ ระยะห่างระหว่างต้นที่ผมปลูกก็ประมาณ นี่ครับ จากต้นนี้ไปถึงต้นนั้น ก็ประมาณหกสิบเซนนะครับหกสิบเซน นะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ ในปีที่แล้วผมทำร่อง ขนาดประมาณ แปดสิบ นะครับแปดสิบในพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ ทีนี้ระยะห่างระหว่างต้นผมก็ ปลูกถี่กว่านี้นะครับ ปรากฏว่าหัวมันสำปะหลังนะครับ ก็ถือว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมลองปรับเปลี่ยนนะครับ ปีนี้ปลูกมันสำปะหลังในหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ลองปรับเปลี่ยนระยะห่างระหว่างร่อง แล้วก็ ระยะห่างระหว่างต้นนะครับ ให้มีความห่างขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตได้นั่นคือ นะครับ มันสำปะหลังจะเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ อันนี้ไม่เฉพาะในสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ทุกสายพันธุ์ที่ผมปลูก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปดเก้านะครับ อีเหลืองน้อยนะครับ ห้วยบงเก้าศูนย์พวงเพชรนะครับ หรือแม้แต่เกษตรศาสตร์นะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นนั่นก็คือประมาณนี้แหละครับว่ามันสำปะหลังที่ทำ ขนาดร่องที่ใหญ่ แล้วก็ ระยะห่างระหว่างต้น ห่างนิดนึงนะครับ ประมาณหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนนะครับ ระหว่างร่องก็ประมาณนี้ครับ จากนี้ไปถึงร่องนั้นนะครับ วัดแล้วประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่ง หนึ่งเมตรนะครับ ถึงเมตร เมตรสิบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ ปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ ลองลองเปรียบเทียบดูว่า เมื่อเราทำร่องขนาดนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งนะพี่น้องสังเกตให้ดีนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่ผมเห็นนะอันนี้คือสิ่งที่ผมถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกร ให้ทราบว่า เมื่อทำร่องขนาดที่ใหญ่นะครับ อันนี้สภาพเป็นดินทรายนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งปุ๊บนะครับ ดินมันจะแห้งนะครับ ดินมันจะแห้งเริ่มแห้งไปจากหน้าดินลงไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นขนาดร่องที่เล็กนะครับ ความแห้งทางของดิน ความชื้นทางดินจะสูญเสียเร็วค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อขนาดร่องที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ร่องที่มันใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับ การสูญเสีย ความชุ่มชื้นทางดินนะครับ ความชุ่มชื้นทางดิน มีอัตราค่อนข้างที่จะสูญเสียน้อย นะครับ สูญเสียน้อยเนื่องจาก ขนาดร่องเขานะครับ ลองขุดดูนะครับ ความชุ่มชื้นทางดินก็ยัง ขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเช้าผมเอาใช้จอบนะครับ อยู่แปลงข้างบนนะครับ ปรากฏว่า ความชุ่มชื้นทางดินก็ยังก็ยังมีอยู่นะครับ เปรียบเทียบกับแปลง อีกแปลงนะครับที่ทดสอบนะครับว่าประมาณ แปดสิบ เซนเนี่ยขนาดร่อง ประมาณนั้นกับระยะห่างระหว่างต้นเนี่ย ทีนะครับ ปรากฏว่าความแห้งเนี่ยมันสูญเสียไปหมด แทบจะไม่มีความชุ่มชื้นในดินนะครับ ทีนี้ นะครับเมื่อมาสังเกตได้ว่านะครับเมื่อเราทำขนาดร่องที่ใหญ่นะครับ เมื่อขนาดร่องที่ใหญ่นะครับ สิ่งที่เราเห็นลำดับต่อมาก็คือรากนะครับ รากมันสำปะหลังนะครับรากมันสำปะหลังนะครับ เมื่อดูได้ตาเปล่าจะชัดนะครับ แต่ว่าผ่านกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ รากเขาจะเดินได้นะครับ เดินได้ไกลมากนะครับ นี่ครับ รากเขาจะเดินได้ไกลนะครับ นี่คือรากฝอยที่ เขาหาอาหารนะครับ มันก็จะมีทั้งรากที่เป็น รากฝอยนะครับ แล้วก็เป็นรากที่ สะสมอาหารนะครับ อันนี้นะครับเขาโผล่มาให้เห็นนะครับ นี่คือขนาดขนาดร่องหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรเมตรสิบนะครับ เห็นเห็นว่า สังเกตได้ว่านะครับ นี่คือรากมันสำปะหลังที่โผล่ออกมานะครับ เมื่อสภาพดินที่มันร่วนซุยนะครับเมื่อขนาดร่องที่มันใหญ่ ดินร่วนซุยนะครับ รากเขาก็สามารถเดินไปได้ไกลนะครับ การทำร่องใหญ่มีข้อดีอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เราสามารถนำรถนะครับนำรถไถขนาดเล็ก หรือทุกวันนี้ก็ พี่น้องเกษตรกรที่ ทำไร่มันเยอะๆนะครับก็จะใช้รถ รถไถนะครับ แล้วก็มีจะมี ปรับเปลี่ยนล้อนะครับ เพื่อวิ่งวิ่งเข้าร่องแล้วก็ มันจะมีผานนะครับผานทำรุ่นมันนะครับ อันนั้นคือสะดวกนะครับในการทำรุ่นมันนะครับ ลดการ ใช้แรงงานคนนะครับ เนื่องจาก ทุกวันนี้ก็เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการทำการเกษตรนะครับ สังเกตได้ว่านี่ผมใช้รถไถขนาดเล็กนะครับ เพื่อเพื่อไถเปิดและกบนะครับ สิ่งที่เราสังเกตได้นั่นก็คือ เมื่อเมื่อดินมีสภาพ ร่วนซุยนะครับรากมันก็สามารถเดินหาอาหารได้ไกลนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นนะครับ มีพี่น้องเกษตรกรโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ผมก็เลย มาทำคลิปอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะครับว่าการทำมันสำปะหลังนะครับพี่น้องเกษตรกรมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ หลายพื้นที่นะครับ อันนี้ถามว่าถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำร่องมันนะครับบางพื้นที่เขาก็ ไม่ต้องทำไม่ต้องยกร่องนะครับ เกษตรกรบางพื้นที่ก็ ทำเป็นพื้นราบปลูกมันสำปะหลัง ได้เช่นกันนะครับ ได้เช่นกัน แต่ว่าในสภาพดินที่เป็นดินทรายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อปลูกลงไปแล้วมันจะเป็นหัวหรือไม่นะครับถามว่าปลูกได้ไหมได้นะครับ มีพี่น้องเกษตรกรเคยทดสอบไปแล้วว่าไม่ต้องทำร่องมันสำปะหลัง ในสภาพดินที่เป็นดินทรายปรากฏว่า ปลูกได้ไหมได้ครับแต่มันไม่มีหัวนะครับ เนื่องจากสภาพดินทรายเป็นเป็นสภาพดินที่เมื่อฝนตกนะครับดินมันจะแน่นนะครับมันไม่เหมือนสภาพดินที่เป็นดินร่วนแล้วก็ดินเหนียวนะครับแตกต่างกันนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ นะครับลักษณะของ ร่องมันนะครับลองไปปรับเปลี่ยน ดูว่า เป็นเหมือนอย่างที่ผมปลูกไหมนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังนะครับ นี่ก็ปลูกวันที่ยี่สิบห้าตุลานะครับยี่สิบห้าตุลานะครับสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะงามแล้วล่ะนะครับเป็นสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ สภาพดินทรายนะครับ พามาดูร่องมันนะครับขนาดร่องมันประมาณเมตรเมตรสิบแล้วก็ระยะห่างระหว่างต้นก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับที่ผมปลูกในปีนี้นะครับแล้วก็การทำรุ่นมันนะครับโดยใช้รถไถเปิด เปิดร่องแล้วก็กบนะครับไถกบ เมื่อรากมันมันเดินได้นะครับมันก็จะได้ไปหาอาหารได้ไกลนะครับนี่คือ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับในการทำร่องมันสำหรับผมนะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ ท่านใดที่มีนะครับ เคล็ดลับดีๆนะครับเคล็ดลับพิเศษสำหรับการปลูกมันสำปะหลังนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเพื่อ ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับได้มีโอกาส เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในการทำมันสำปะหลังนะครับปีนี้ก็ทำมันสำปะหลังในหลากหลายสายพันธุ์นะครับทดสอบกับสภาพดินทราย นะครับเป็นยังไงนะครับพามาดูแล้วนะครับว่า ลักษณะร่องมัน ระยะห่างระหว่างต้นเป็นยังไงนะครับเมื่อเราปลูก นะครับ อันนี้ก็ อัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรที่ที่มีความสนใจนะครับและโทรเข้ามาสอบถามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องตำรวจเกษตรนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้มีความสนใจในมันสำปะหลังในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ